ไม่รู้ โอ้ระบบเยอะจริงๆ
แทงจึก เอาทีเดียวให้ตรงครับพี่
ไหนวะ รูหาย
ถอดปั๊มโซล่าออกครับ
สวัสดีครับอยู่กับเอ็กดัมซิ่งวิ่งราว
วิ่งราวไม่ใช่พี่
ยืด
วิ่งราวไม่ใช่
เอ็กดัมซิ่งพูดความยาวสาวความยืด นั่งอืดเพราะว่านั่งกินมาม่า
เก่ง นี่ถอดออกหมดเลยใช่ไหมพี่ ถอดออกหมดเลยใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวก็ทั้งตัวแหละเชื่อเลยไม่ได้ใช้งานล็อก3 วัน ได้3 เดือน ทำเสร็จเดี๋ยวลากลับบ้าน
ลากลับบ้าน <laughs> ถอดปั๊มโซล่าครับ โซล่าดีเซล
พี่ชี้นั่นหน่อย ฮะ มองไม่เห็นว่ะ
โอลิงเหรอ
ตัว6 ตัว
อืม โอเค
จริงต้องวัดขนาดด้วย ถ้าเขารู้มันก็ไม่ยาก บอกพี่ซื้อเป็นชุดไปเลย <laughs> ชุดใหญ่เลยพี่
เมื่อคืนนี้ก็รื้อออกครับ รื้อถึงตอนไหนนี่
2 ทุ่มมั้ง
ครับ ครับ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 
มาไม่ถึงมือสั้น
ครับ บอกให้กินนมเยอะๆ อู้หนักเหมือนกันนะว่ะ
เอ้าคิดว่าเบาบ่
เฮ้ยระวังหัวฉีดนะ ปลายหัวฉีด
ปลายหัวฉีดเนี่ยนะ
ไหน
นั่นนี่อยู่ตรงปลายหัวฉีด
อ๋อ
เนี่ยต้องหงายลงอีกทางนึง
ต้องหัวฉีดมันในนี่ด้วยนะ
นั่นแหละ
หัวฉีดมันมีปัญหาด้วยนะมันฉีดไม่ครบ
ฮะ
หัวฉีดอ่ะมันฉีดไม่ครบตันด้วย
ฮะ
มันตันด้วย
ตันบอก
นี่มาดูที่นี่ เนี่ย ที่หัวลูกสูบมันจะฟ้องเลย
ฟ้องว่าไงพี่
นี่มันมีรอยขีดด้วยเหรอ เนี่ยเป็นดวงเนี่ยนะดวงเนี่ย อันนี้สีน้อยอันนี้สีเยอะเห็นไหมรูนี้ สีน้อย
อ๋อ
นี่อันนี้ไม่มีเลยเห็นไหม เนี่ยไม่มีรอยเนี่ยขาวเลยนะ
อืม
นี่ไม่มีเลยบางเลยอันนี้หายเลยเนี่ย
อ๋อมันจะฉีดให้เห็นเลยเหรอ
ใช่มันคือเป็นรอยเผาไหม้ไงที่มันฉีดไปแล้วตรงนี้มันจะเปียกแล้วมันจะเผาไหม้มันจะเห็นมันดวงดวงดวง
อ๋อ อันนั้นไม่มี
อืม
มันต้องฉีดกี่สี่
ห้ามั้ง 1 2 3 4 5
สี่ห้า
อันนู้นเหลือ4แล้วสี่แบบไม่เต็มใจด้วย
มีการมาสีไม่เต็มใจด้วย หัวฉีดนี่ไอ้ซูเปอร์เกรดนี่มันแพงไหมพี่
เฮ้ยพี่เหล่าครับแล้วก็เรียงไว้ด้วยเนอะอันสูบไหนอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
เรียงไว้ให้มันเหมือนเดิมนะ
ไอ้หัวฉีดซูเปอร์เกรดเนี่ย
สูบหนึ่งไอ้ฝา1
แพงไหม
2 3 4 5 6อ่ะ
หัวนึงอ่ะ
ฟ้าอะไร
ฝาสูบที่ล้างอ่ะ
เป็นไร
ผมแต้มสีไว้อะ เอาสูบไหนมาก็เรียงไว้เหมือนเดิมเด้อ
เอารูปไหน
เรียบร้อยแล้วพี่สีออกหมดแล้ว
เออแจ๋วเลยอะ แล้วหยิบจากอันไหนมา
จำไม่ได้แล้วด้วย
ไอ้อันนั้นอันแรกฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
อันแรกมันเริ่ม
พี่เหล่าก็เลี้ยงตามอันนี้ไปเนี่ย
อันแรกมันเริ่มจากตรงนี้แหละด้านในนี่แหละ
เออ เอออันนี้ก็เลี้ยง2 3 4ไปนู่นเลย
เอ้ยยกมาไปตรงนี้หน่อย
อันนั้น3 4 5 6
ไหนพี่แต้มสี่ไปไหนไม่เห็นเลยพี่ พี่เก่ง
เนี่ยผมว่ามันเริ่มลงเครื่องแล้วด้วยน้ำ
นี่ไง 1 2 3 4 5 6ฮะ
มันน่าจะลงเครื่องด้วย
นี่ครับอุปกรณ์ที่ถอดเมื่อคืน โอ้ถ้าได้โบนี้ไปใส่รถกระบะเนาะ
ใช่เลย
ใช่ป่ะ
พวกน้ำมันชอบขังอยู่ตามเนี่ยรูน้ำมันรูระบายน้ำมัน
บะนน
สูบยังไงเรา
สียังไม่ออกแค่
อันนี้เพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องไปไม่เท่าไหร่เนี่ย
อะไรนะ
เพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องไปเนี่ย
ถ่ายรอบเดียวเองตั้งแต่ซื้อมา
เออ
รอบเดียวก็วิ่งจน
ถ่ายใหม่
ฮะ
มันมีเป็นผงระยิบระยับเลยนะ
โอ้ วิ่งไปเยอะเหมือนกันเนี่ยเนาะ
เนี่ยมันเป็นผงระยิบระยับในมือ
เศษมันเหรอเฮ้ย
ไม่
อะไร
รสคาราเมล หอมหวานรับทานง่าย
สวัสดีครับ
หอมหวานรับประทานง่าย นุ่น อะไรเงี้ยสองช่องอะ
โอ้พี่มือทำไมพี่สวยจังเลย
วันนี้ก็ทำอะไร
มือหาเงินหาทอง
สวัสดีครับพี่เก่ง
เดี๋ยวอย่าหัวเราะมาก ช่วยผมยกก่อนครับ
โอ้จะตับคลิปก่อนสัน
เดี๋ยวต้องรื้อจานนี้ออกรับรอง จุดระเบิดพลาด
จาน
จำไม่ได้ด้วยใช่ไหม
จานยึดไอ้นี่ยึดปั๊ม
อ๋อ
มีนี่มีลิ่ม ไขหกเหลี่ยมออกตีออกไว้เนี่ยไม่งั้นมันดึงออกมาไม่ได้ติด
นี่ครับยกปั๊มโซล่าออกมาแล้ว พี่ไปโมไหม โมปั๊ม
เนี่ยน้ำมันเครื่องอยู่เนี่ยนะ
ฮะ
แช่เป็นอ่างเลยอะ
ครับ
ไม่มีอะไรแย่เลยเนี่ยยังแฉะอยู่เลยเนี่ย
อืม
หยดอยู่เนี่ย
ซีลมันรั่วใช่ไหม
ใช่ เนี่ย
อืม
น้ำมันมันอะ
จัดไป
หมด
หมดพอดี
หมด
ไหนๆก็ทำแล้ว ทีเดียวเลย
อย่าให้เสียชื่อ
พี่
ผมจะทำดีทำไม่ดีก็ยังชื่อเดิมนั่นแหละ
อย่าให้เสียชื่อช่าง
นะ
ช่างเก่ง
ทำพลาดก็ยังชื่อเดิมช่างเก่งช่างเก่งทำพลาดแล้วช่างเก่งนะ มันจะข่มกันได้อยู่
พาแล้วช่างเก่งเนี่ย
เอาเลย
เอา
เรียนไม่มีวะ
ฮัลโหล เราก็กำลังล้าง พี่เก่งบอกไม่ต้องล้างสะอาดมากหรอกเดี๋ยวมันรั่ว
คือทวง
ฮะ
คือทวง
เอาปาดปลาออกก็ได้แล้วมั้งอ่ะ
<laughs>
เอาผ้าปัดๆเอาพอแล้ว เห็นนะช่างอื่นเขาบอกคุณก็ชมว่าทำงานสะอาดเราก็ทำงานลวกๆมั่ง
เอาล้อ มานั่งอ่ะเรา
อืม
ไปยกล้อมาเส้นหนึ่ง มานั่ง มันจะง่าย
สุดยอดเลยว่ะ
อันนี้ล้างฝาสูบล้างเสร็จ
แจปอนครับ
ต้องวางเรียงตำแหน่ง
ทำไมเขาต้องเรียกกุญแจปอนนะพี่เก่ง
1 2 3 4 5เวลาเราใส่เราจะได้
ทำไมเขาต้องเรียกกุญแจปอน
ก็ขนาดขนมปังเป็นแท่งก็ยังเรียกขนมปังปอน
ใส่ ตำแหน่งถูกตัวเดิม ไม่ใช่ตอนใส่เอาสูบ6มาใส่สูบ1
นี่มันเป็นแท่งมันก็ต้องเรียกประแจปอน
3 มาใส่สูบ 4มันก็ไม่ได้
อันเล็กๆก็เรียกประแจธรรมดา สาระฮะ
ลูกสูบก็ถอดออกแล้วพี่ ลูกสูบ ถอดออกหมดเลยเหรอ
ฮัลโหล โหนกระแสช่างเก่งหน่อยครับวันนี้
คุณคิดยังไงครับ
ฮะ
คุณคิดยังไงครับ1 รุม 6
อ๋อ
แต่ไม่ใช่นะครับเมื่อคืนผมไม่ใช่1 รุม 6ผมเมื่อคืนว่าผมจะ1 รุม 3
เมื่อคืนนะ ได้ไหม
โอ้ยเหลือแล้ว โอ้ผมบอกว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ผมเลยถือถุงไป3 ใบ จัดไปเลย
ตรงไหนเด็ด
คนละแผล
เอาพี่แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
นะ ก็วงแหวนที่มันขั้นระหว่างไอ้ประเก็นไง
มันต้องวางไว้อย่างนี้เหมือนเดิมบ่
ใช่
หรือของประเก็น
เราต้องเอาไปล้างด้วย
เนี่ย
เนี่ยมันขั้นอยู่นี้
ไม่เห็นมาลงเลยพี่
ไม่มันต้องมาขัดตัวนี้ออก
อ๋อ
ก็วางไป
อืม
เนี่ยมันอยู่นี้แล้วเอากระประเก็นก็วางแล้วก็อัด
แล้ววงแหวนต้องมากไหมตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ไม่รู้เนี่ยก็ผมวางไว้อยู่ยังไม่ได้วัดแล้วถ้ามันหนาเท่ากันแล้วก็ลึบ รวบเลย
อืม
หาเวอร์เนียไม่เจอเลย ไม่ได้คิดว่าจะมาทำงานขนาดนี้ อุปกรณ์มันก็เลยไม่ครบ
ก็บอกแล้วให้ยกมาให้หมด
เดี๋ยวไม่มี ดึงองศา โอ้ยพี่เขาผมเห็นเขาดึงองศาไงทำไมพี่ต้องจุดจุดแล้วหมุนเอา
<laughs>
ผมมีแต่ผมไม่ใช้ <laughs> ผมก็เอามาผมขี้เกียจจับไม่มีใครช่วยจับ
บอก
ลาโหนมันต้องจับองศาให้มันนิ่ง
แล้ว
ไม่งั้น
ตัวนี้พี่รู้หรือยังองศาเท่าไหร่เนี่ย
นะ
รู้ยัง
รู้แล้ว อยู่ในคอมหมดแล้ว
อยู่ในคอมหมดแล้ว
ถ้าคอมดับอะพี่
เฮ้ยมันอยู่ในโทรศัพท์หมดแล้วฮะ
อ๋อ
อะไร
<laughs> ไม่ถ้าอยู่ในคอมถ้าคอมดับอะ
มันไม่ดับ มันจะดับได้ไง ลืมรหัสเลย
อืม
สำคัญ ลืมรหัสอ่ะ คืนเดียวนั่งดู TikTok อ่ะได้สเปคเครื่องมาดูด้วยอ่ะคิดดูเลย
นี่
<laughs>
นั่งดู TikTok เมื่อคืนนั่งหัวเราะคิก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  ได้สเปคของไอ้นี่มาดูเฉย
ว่า
เป็นอะไร
ไม่ได้ สเปคเครื่องไง ติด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  ติด
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
โอ้ยรีบไปไหนล่ะ